สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Auto Force วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยและเป็นหัวข้อที่แฟนเครื่องบินรบทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุดตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างสุดยอดเครื่องบินขับไล่ล่องหนจากสองขั้วอำนาจโลก F-22 Raptor ของสหรัฐอเมริกาและ Su-57 Felon ของรัสเซียว่าทั้งสองรุ่นนี้มีประสิทธิภาพความสามารถและมูลค่าความคุ้มค่าที่แตกต่างกันอย่างไรในมุมมองจริง ไม่ใช่แค่ตามสเปคบนกระดาษ เริ่มจาก F-22 Raptor ก่อนครับ เครื่องบินลำนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของ Lockheed Martin เปิดตัวตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน และถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า รุ่นแรกของโลกจุดเด่นที่สุดของมันคือความสามารถในการล่องหนหรือ stealth ที่เหนือชั้นเครื่องเรดาร์แทบตรวจจับไม่ได้และยังมีระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อยสิบเก้า สอง เครื่องให้แรงขับสูงสุดเกือบ เจ็ดหมื่น ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองและยังคงรักษาความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ความสามารถนี้ทำให้ F-22 สามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ข้าศึกจะรู้ตัวด้วยซ้ำด้านความคล่องตัว F-22 ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกปีกและแผนหางแนวตั้งที่ออกแบบมาพิเศษช่วยให้เครื่องสามารถพลิกตัวและหลบหลีกได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว นอกจากนี้ระบบเรดาร์แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ยังถือเป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถตรวจจับศัตรูได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างแม่นยำในส่วนของ Su-57 Felon จากฝั่งรัสเซียก็ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า เช่นเดียวกันออกแบบโดย Sukhoi เพื่อตอบโต้ความเหนือกว่าของ F-22 และ เอฟ สามสิบห้า จุดเด่นของ Su-57 คือความคล่องตัวระดับสูงสุดมันถูกสร้างมาให้เป็นเครื่องรบที่เต้นได้ในอากาศ เลยก็ว่าได้เครื่องยนต์ Saturn เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง สอง เครื่อง และในอนาคตจะเป็นรุ่นใหม่ อิตเดลีเย่ สามสิบให้แรงขับมากกว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์เช่นกันแต่สิ่งที่ต่างคือ Su-57 ใช้ระบบ thrust vectoring สาม มิติทำให้สามารถบังคับทิศทางของแรงขับได้อิสระ ส่งผลให้เครื่องสามารถทำท่าหลบหลีกที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้ เช่นปูกาเชฟคอบราหรือการหมุนตัวในแนวดิ่งที่คุมได้แม่นยำด้านเทคโนโลยีล่องหน Su-57 อาจจะยังตามหลัง F-22 อยู่เล็กน้อยเพราะวัสดุที่ใช้เคลือบผิวและการออกแบบโครงสร้างของรัสเซียยังไม่สามารถซ่อนสัญญาณเรดาร์ได้เท่าของอเมริกา แต่สิ่งที่รัสเซียชดเชยคือการออกแบบให้ Su-57 มีเซ็นเซอร์รอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาและระบบ ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนของศัตรูได้จากความร้อนของเครื่องยนต์โดยไม่ต้องใช้เรดาร์ เรื่องอาวุธทั้งสองรุ่นก็มีความแตกต่างกันครับ F ยี่สิบสอง ใช้ช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน สามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ได้หลายลูกส่วน Su ห้าสิบเจ็ด ก็มีช่องเก็บอาวุธภายในเช่นกัน แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยเพื่อให้สามารถติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลแบบ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม หรือแม้แต่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นทดลองได้ ในแง่ของระบบอิเล็กทรอนิกส์ F ยี่สิบสอง ยังถือว่าทันสมัยกว่าถึงแม้จะเป็นเครื่องที่ออกแบบมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์และเรดาร์ของมันยังคงนำหน้าหลายประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของระบบสื่อสารลับระหว่างเครื่องในฝูงที่ปลอดภัยและรวดเร็ว ส่วน Su ห้าสิบเจ็ด เพิ่งเริ่มเข้าประจำการจริงๆในปี สองพันยี่สิบ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาให้สมบูรณ์เต็มรูปแบบ ในด้านราคาและต้นทุนการผลิต F ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินที่แพงมากตัวเลขต่อเครื่องอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ถ้ารวมต้นทุนการพัฒนาแล้วบางแหล่งประเมินว่าอาจสูงถึงกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องเลยทีเดียว ขณะที่ Su ห้าสิบเจ็ด ราคาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกกว่ามากแม้จะมีประสิทธิภาพที่บางจุดยังไม่เท่ากันแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าในมุมมองของประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบล่องหนจำนวนมาก Su ห้าสิบเจ็ด ถือว่าเป็นทางเลือกที่จับต้องได้มากกว่า อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องจำนวนการผลิต F ยี่สิบสอง ถูกผลิตเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำเท่านั้นและตอนนี้หยุดสายการผลิตไปแล้ว สหรัฐอเมริกาไม่ขายให้ต่างประเทศเพราะต้องการเก็บเทคโนโลยีนี้ไว้ใช้เองขณะที่ Su ห้าสิบเจ็ด ยังอยู่ในสายการผลิตและรัสเซียมีแผนจะส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรบางประเทศ เช่นอินเดียหรืออาจจะตะวันออกกลางในอนาคต เมื่อพูดถึงสมรรถนะในการรบถ้าเป็นในสถานการณ์ Beyond Visual Range หรือการต่อสู้ระยะไกล F ยี่สิบสอง จะได้เปรียบอย่างชัดเจนเพราะมีเรดาร์และระบบล่องหนที่เหนือกว่า สามารถยิงได้ก่อนและหายไปจากเรดาร์ศัตรูแต่ถ้าเป็นการรบในระยะประชิด Su ห้าสิบเจ็ด อาจมีโอกาสพลิกเกมได้ด้วยความคล่องตัวและระบบ thrust vectoring ที่เหนือกว่า อีกสิ่งที่ต้องพูดถึงคือระบบปัญญาประดิษฐ์ Su ห้าสิบเจ็ด มีการพัฒนาให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนลำเล็ก เช่น เอส เจ็ดสิบ โอโคทีนิก ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและลาดตระเวนในพื้นที่อันตรายโดยไม่ต้องให้เครื่องหลักเสี่ยงขณะที่ F ยี่สิบสอง แม้จะไม่มีระบบโดรนคู่หูในตอนนี้ แต่ก็มีการวิจัยในโครงการ Loyal Wingman ที่อาจเชื่อมต่อกับ F ยี่สิบสอง หรือ F สามสิบห้า ได้ในอนาคต ในเรื่องของความทนทาน Su ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งอุณหภูมิต่ำจัดและสภาพพื้นสนามบินที่ไม่เรียบ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบรัสเซียแท้ๆ ส่วน F ยี่สิบสอง เน้นระบบบำรุงรักษาที่ซับซ้อนกว่า ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะและทีมเทคนิคขั้นสูง แต่ก็แลกมากับความแม่นยำและความน่าเชื่อถือระดับสูงสุด ถ้าเรามองในภาพรวม F ยี่สิบสอง เหมือนเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาให้ มองไม่เห็นและยิงก่อน ส่วน Su ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาให้ เห็นได้แต่หลบได้และโจมตีได้ทุกทิศทาง ทั้งสองมีแนวคิดการรบที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง สหรัฐอเมริกาเชื่อในการใช้เทคโนโลยีล่องหนและเครือข่ายข้อมูล ส่วนรัสเซียเชื่อในความคล่องตัวและพลังการรบโดยตรง พูดถึงเสียงของเครื่องทั้งสองบ้างครับ F ยี่สิบสอง มีเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างเรียบและเบากว่าเมื่อเทียบกับ Su ห้าสิบเจ็ด เพราะระบบไอเสียถูกออกแบบมาให้ลดลายเซ็นเสียงและความร้อน ส่วน Su ห้าสิบเจ็ด เสียงดังกังวานและมีเอกลักษณ์แบบรัสเซียสุดๆ แต่ก็ดูดุดันในแบบที่หลายคนชอบ อีกเรื่องที่แฟนๆ มักจะถามคือถ้าเอา F ยี่สิบสอง กับ Su ห้าสิบเจ็ด มาประลองกันจริงๆ ใครจะชนะ คำตอบคือ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ ถ้าเป็นระยะไกลและไม่มีปัจจัยอื่นมารบกวน F ยี่สิบสอง มีโอกาสสูงที่จะยิงได้ก่อนและหลบหนีได้โดยไม่ถูกตรวจจับ แต่ถ้าเป็นการรบระยะประชิดหรือในสภาพแวดล้อมที่มีเรดาร์รบกวน Su ห้าสิบเจ็ด อาจจะมีโอกาสมากกว่าเพราะระบบขับเคลื่อนที่ควบคุมได้ละเอียดกว่า ในมุมขององค์การปฏิบัติการจริง F ยี่สิบสอง ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายภารกิจ ทั้งในซีเรียและพื้นที่ต่างๆ โดยส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ควบคุมอากาศและสอดแนม ส่วน Su ห้าสิบเจ็ด เพิ่งเริ่มเข้าสู่สนามจริงในช่วงปีหลังๆในการปฏิบัติการของรัสเซียและยังอยู่ในช่วงทดสอบประสิทธิภาพหลายด้าน สุดท้ายถ้าเรามองในมุมของความภาคภูมิใจของแต่ละประเทศ F ยี่สิบสอง คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีล้ำยุคของสหรัฐอเมริกา และยังคงเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้เทียบเคียง ส่วน Su ห้าสิบเจ็ด คือความพยายามของรัสเซียในการสร้างเครื่องบินที่ผสมความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นและแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร สำหรับคนที่ถามว่าระหว่างสองลำนี้ ถ้ามีเงินซื้อได้ลำเดียวว่าจะเลือกอะไร ถ้าอยากได้เทคโนโลยีล่องหนที่สุดในโลก ความเหนือกว่าทางเรดาร์และระบบประสานข้อมูลที่สมบูรณ์แบบ F ยี่สิบสอง คือคำตอบแต่ถ้าอยากได้เครื่องที่สามารถพลิกตัวได้เหมือนนักเต้นบัลเล่ในอากาศ ราคาย่อมเยาวกว่าและใช้งานได้ทนทาน Su ห้าสิบเจ็ด ก็คือคำตอบในฝั่งตรงข้าม และทั้งหมดนี้คือภาพรวมแบบละเอียดของสุดยอดเครื่องบินขับไล่สองลำที่ถือเป็นจุดสูงสุดของเทคโนโลยีการรบทางอากาศในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น F ยี่สิบสอง Raptor จากสหรัฐอเมริกาหรือ Su ห้าสิบเจ็ด Felon จากรัสเซียทั้งคู่ต่างสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิด